คุณไม่ต้องห่วงตัวเจ้
โอเคอัดแล้วนะ
ผมจะคอยดูแล
สวัสดีครับเรากำลังอยู่ในเกม
ความปลอดภัยให้เธอ
Point Blank นะฮะผมจะมา
จนสุดความสามารถของผม
แนะนำเซิร์ฟ
ผมเป็นห่วงตัวเจ้ของคุณ
เอ้ย clan ดิ เออ
แล้วก็เป็นห่วงคุณด้วย
ก็ วันนี้อยู่กับสมาชิก clan ทั้งหมด
พวกผมล่ะ
ห้าคนนะฮะ ขอเสียงหน่อย
ภาพมันจะมีดวงหรอกนะ
ครับก็สวัสดี เนาะ
คุณเองก็เป็นพวกบูลิ้น
นี่ก็ชื่อต้านะครับ
มีอะไรชอบซัดกันซึ่งหน้า
ครับ
แล้วก็
ผมว่าถ้าคุณซัดกับเขาเมื่อไหร่
วันนี้ก็เพิ่งเข้าแคนวันแรกด้วย
คุณจะ คุณกลัวผมสู้ภาพไม่ได้ใช่ไหม
หลังจากที่ไปอยู่แคนอื่นๆมา อ่ะกดเลย
ไม่ต้องห่วง
เริ่มลองมาเล่นกัน ก็นิดหน่อยนะฮะ
เดี๋ยวนี้ผมรู้ตัว
เล่นกันเองไม่มีอะไรมาก
ว่าผมมันแก่แล้ว
เล่นกันเองเล่นกันเอง
บอกรักผัวถุย
หากทำอะไรเนี่ย ก็คงต้องใช้กำลังให้มันน้อยลง แล้วอีกอย่าง
เพิ่งเข้าแคนได้ห้าชั่วโมงเองครับเท่าที่นับมาได้
ผมอาจจะไม่ต้องปะทะกับคนชื่อภาคนี้ก็ได้
ประมาณนั้น ไม่ถึงห้าชั่วโมงดิเฮีย
ทำไมครับ เท่าที่ผมเห็น
ทุกคนก็อบอุ่นดีนะครับแคนนี้ก็อบอุ่น
ตัวเฮียใกล้ชิดกับตัวเจ้ได้ไม่นานก็หลงรักเธอจนสุดหัวใจ คุณปิดก็เช่นกัน ไม่เว้นแม้แต่ตัวคุณเอง
เฮ้ยใครเปิดข่าววะ
ใครเปิดข่าวอะไร
<laughs>
แค่เราก็เป็นแคนซองนะฮะ ธรรมดา เอากำลืมเปิด แคนซอง
ฝั่งนู้นซองควงนะครับฝั่งนี้ไม่รู้เล่นซองอะไรไม่บอกดีกว่าไม่บอกรู้แต่ไม่บอก
กระตุกบางช่วงขออภัยนะฮะ เพราะคอมแม่งกากนะฮะ
ฆ่าตัวตายเลย
เออ คอมผมกาก ใครก็ได้มายิงผมหน่อย แต่อย่ายิงหัวนะ มายิงผมหน่อย อย่ายิงหัว
อ่า
มันแหลก นะต้อง
แต่ละคนใช้ซองนะครับไม่ได้ใช้ซองควงนะ
ต้องเข้าใจนะฮะ
เอาไว้ก่อนเลย
ว่าคอมผมมันกาก ดูดิ เดินมันยังกระตุกเลย
โมนิฟาย
นะ
โอ้โห
แค่เราไม่มีอะไรมากนะฮะ ก็รับคนได้หมดนะ กาก กากไม่เป็นไรนะ
ไอ้เหี้ยซองกลไอ้สัส
กากไม่เป็นไรนะ ขอให้อยู่แค่นี้เรามีความสุขพอ
หัวแคนนะครับเปิดตัวหัวแคน
เออ thank you
เปิดตัวหัวแคนเปิดตัวหัวแคน
อ่า
<laughs>
ให้สมาชิกในแคน
หัวแคนสองดาวนะครับ
ขอแคนสองดาวนะฮะ ชื่อพี่โบ๊ทนั่นเอง
<laughs> พี่โบ๊ทนะครับ
อายุเท่าไหร่ไม่ทราบ ประมาณยี่สิบเอ็ดได้ไหม
อายุยี่สิบเอ็ด
อ่ะ ยี่สิบเอ็ด
ประมาณนั้น
ประมาณนั้น
ไม่เหมือนเนี่ยเหมือนเหมือนในคลิปนี่เหมือนเราแม่งคุยกันอยู่สองคนอะเฮีย
<laughs> คนอื่นเขา
ตอนนั้นแม่งเงียบอะแม่งไม่เงียบกริบอะ
คนอื่นเขาไม่มีไมค์
เนาะคนอื่นเขาไม่อยากคุยหรือไม่อยากพูดก็ไม่รู้
ไม่รู้ สงสัยเขาไม่มีไมค์
แต่ที่แน่ตาโบ๊ทเห็นแล้วเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวแป๊บอะ แล้วสำหรับคนที่ท้ามาใน Facebook เนาะ ฝากไว้ก่อนฝากฝากไว้ด้วย ฝากไว้ด้วย
ฆ่าหน่อยแหลกจังเลย
แล้วมันแหลกจังอะทำไมเดินทำไมเดินช้าจัง
น่ะเพราะแหลกไง
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะเมื่อกี้นี้ชื่ออะไรนะ
ชื่อแม็กครับ
อ๋อแม็กเอาไม่แม็กแหลกจังว่าเวลาเดิน
เนี่ยผมเป็นงี้แหละอัดก็เงี้ย
<laughs>
แต่เวลาแบบไม่อัดอ่ะอือหือสับเอาสับเอา โอ้โหดูดู อย่างก็อยู่ในมิติ
โอ้ย เฮ้ยมาโคนี่ว่า
ก็มาโคไงพี่
ไอ้เหี้ยแม่งซองกล
ก็บอกแล้วว่ามาโค
พี่หนึ่งดอกฝั่งเราเล่นปืนโหดปืนในตำนาน
อะดึง ดึง ตอนนี้อารมณ์ผมเหมือนอยู่ในไอ้นี่เลย ในโลกโลกแบบอะไรอะ เหมือนบ้านบอลตอนเด็กๆอะ บ้านบอลในแบบไอเนี้ย
เออ
ที่เขาใช้ลมอะ
คุณ คุณแม็กครับคุณรู้สึกยังไงกับการ
ครับ
<laughs> การอะไรวะเรียกว่าวะบอลโลกอ่ะบอลโลกคุณรู้สึกยังไงบ้างครับ
บอก
บอลโลกในครั้งนี้
อือหือ ดูเดือดมากครับ แทบจะไม่ได้ดูอะไรเลย
ผมไม่เล่นบอลนะ <laughs> เล่นแต่เกมนะ
อืม หน้ากากบอลโลกนี่สวยดี เชิญค่าเลย แหลก สุด
ฮอลแลนด์นะสำหรับผมอ่า
ๆอืม
ฮอลแลนด์นะ
ของผมก็แหลกนะ ไม่มีอะไรมาก บอกรักผัว
อ๋อเยอรมันเหรอ
ถุย
อ๋อเยอรมันแม่งคู่ปรับกันแล้วเราสองคน
ผมไทยแลนด์
ไทยเอาไทยแลนด์มันมีที่ไหนมีไหมมีไหมอะ ถุยไม่มีบ้า โอ้โห เหี้ยแม่งอย่างกับปืนกลใครเปิดโปรวะ ผมรู้โอ้ยเหี้ยแจ็คแฮมเมอร์
<laughs> ฮะแฮมเมอร์ใช่แฮมเมอร์เหรอ
เออตาโบยใช้แฮมเมอร์
ชื่อ
แจ็คแฮมเมอร์
แฮมเมอร์ปืนแล้ววะ
ได้เวลาได้ไง
อ๋อแจ็คแฮมเมอร์
ซองซองเกียนนะครับสองสองดาวคนนี้เจอที่ไหนยิงได้ ชื่อยาวมากครับคนนี้
อืมใช่ค่ะยาวมากไม่มีอะไรมากบอกรักผัวถุย
มา ทางนึง เอ้ยไม่ไม่โอ้ยกูระเบื่ออันนี้ว่ะ เดี๋ยวทำความสะอาดกับแป๊บนึง โอ้โหไอ้เหี้ยกากเกียนชิบหายตะโบส <laughs> ไอ้เต้นี่ยิงอ่ะ
หาผมกาไม่เป็นไรนะฮะ เพราะตอนนี้ผม
หยุดอัดยังเนี่ย
อัดคลิปแล้วมันแหลก
แม็ก
นะ ยังฮะ ก็
อ๋อยังนะ
จบแมตช์เนี้ยนะ
จบแบบนี้เลยเนาะ
อ่าฮะ
มาดูกันใครจะชนะนะครับ
คะแนนสูสีมากฮะตอนนี้ ผมก็ไม่ได้เป็นคนยิงอะไร เพราะมันแหลก ก็ได้แค่ โดดดึงดึง มันเล่นบ้านบอลอยู่
โอ้มามานี่แม็กมานี่
เดี๋ยวเราพี่พี่พี่เพิ่งยิงผมพี่ดูพี่ดูพี่ดูผม
โอ้เชี่ยแม่งโปสัตว์เอ้ย ตุกวัดคลิปส่งเกมนะมึงเดี๋ยวก่อน โอ้ดูแม่งเดินดิดูแม่งเดินดิ ดูแม่งเดินดิ
<laughs>
ใครเห็นบ้างครับดูแม่งเดินดิไอ้เหี้ย โอ้สักทีดิสักทีเหี้ย
อุ้ยเหลือตุ
กักเกียนนะครับ
แม่งเดิน
คือเมื่อกี้เขาทำอะไรไม่รู้เขาว่ายน้ำนะครับ
มัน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 เดินมันเดินแบบไอเนี่ย มันเดินเหมือนอยู่ในในใน
เขากำลังว่ายน้ำนะเมื่อกี้
ในบ้านบอลอะแล้วแล้วมันแบบสโลว์อะ อย่างเงียบกันดีครับผมอัดคลิปอยู่ ฮัลโหล ฮัลโหล ดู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 
พี่ดอกระวังนะ
อย่างเงียบ
เฮ้ยตอนนี้เขามาแปลกๆเลยเฮ้ย
โอ้โหโอ้โหแจ็คแฮมเมอร์
ไอ้เชี่ยแจ็คแฮมเมอร์ ระวังนะพี่ โอ้โหไอ้เหี้ยกากเกียนชิบหายเลยตะโบดแก ไม่งั้นโดนยิงหัวปัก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  โอ้โห
เย
กลาย้เป็นทีม
ฝั่งเราก็ชนะไปเรียบร้อย
กลายเป็นทีมเลสนะครับที่ชนะไปเมื่อกี้นี้
เฉียบ
ไปไหนอ่ะพี่ไปไหนไปนอนแล้วเหรอ ไปนอนแล้วเหรอ
นะฮะสำหรับก็ใครเจอก็ ทักมันมาได้นะ ทักมาได้
อ่า
ก็เนี่ยเท่าที่เห็นนะฮะ
อดีตอานะ
ก็ฝากแคนของพวกเราด้วยนะฮะ
ไม่ทักด้วยไม่ทักเว้ย
เอากำ
<laughs> สวัสดีครับพี่แป๊บโอ้โหคุณคนนี้ตัวโหดนะ
ใครว่า
โหดจริงโหดจริง
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ